ต้องเอาตัวรอดนะ คนเราน้อยอ่ะ ไปขาดบอลคนหนึ่งเข้าบอลหน่อย
ตายเลยตายนะ ไม่ตาย
ลง
วิยูวิยู
เขายังไม่บอกพี่เขาให้มาลอง
ถ้าแตกเต็มร้อยยิงทีละ10%เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
ประมาณ10นัดเหรอ
ตัวใช่ไหมถึงเต็มร้อยอ่ะ
ใช่ถ้ามินินาโนอ่ะ
ก็10นัดถูกปะ
ใช่ครับพี่
อ๋อมินินาโนแสดงว่ามันต้องมีนาโนแบบที่ซ่อมได้มาใช่ไหม
10นัด
เลยเขาไม่ได้บอกอะไรเลย
นาโน10 นัดหุ่นยนต์ไม่ได้
ใส่นาโนต้องมีเอฟเฟกต์
ไฟกับหุ่นยนต์ไม่ได้อันนี้
นั่นสิครับ
เอฟเฟกต์อะไรอ่ะ
มันมีเอฟเฟกต์ประกายรอบตัวพี่
อ๋อให้เห็นเลยว่านี่ตัดนาโนนะ
ใช่ครับพี่
ไปเรากันไหมลูกไหนนะลูกสี่
ใช่ครับ
เฮ้ยแก๊งเราอยู่13คนเองจริงดิ
จริงพี่มันช่วงนี้น้องแข่ง
ไม่น่าใช่แต่ก็ไม่ใช่นี่นะก็ยังอยู่ครบนี่ไอ้ที่แข่งไปไหนอะ
ไม่รู้เลยพี่
ลองเอานาโนมาใส่แอร์ดรอปไหมพี่
เลยไม่เอาหรอกใช่ไหมเนี่ยเอาหยิบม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 าไม่ก็บอกให้เอามา test เขาให้ test เขาให้ test
ใช่เหรอ test เหรอ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป
เย็นตอน4
โมงออกกันดิพี่ก็อยู่ไม่เย็นใช่ปะ
ใช่ใช่ที่วิจันอ่ะ
วันนี้ลา3คนเองนี่ที่เหลือไปไหนกัน
ไม่รู้จี
เราเล่นระดับกันไหมอ่ะ
เล่น
มันตรงไหนนี่
ส่วนสอง
ลูกสี่โซนสองนี่
ส่วนของอันนาเนี่ย
มันมีให้แค่2อันเองนี่ใช่ปะ
ไม่สบาย
เด้ง
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อคืนพอไฟผมดับผมไม่ได้เข้ามารับพี่ เมื่อคืนได้น่าได้เยอะกว่านี้น่าได้25ตัว
ไม่ได้โก อ๋อเมื่อคืนได้เต็มแก๊งเหรอ
ใช่
แอดเข้าไม่ได้กลับมาช่วยหน่อย
ตีไปติ๊บ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวกลับไปรับหนม อยู่ไหนเนี่ย
นาโนอยู่พี่เฉิงกับติ๊บนะล้วงปืนก็ได้นะพี่ว่ามันแบบนาโนจริง ไอ้โด้นี่ซ้อมครบปะเนี่ย
สามพี่
สามเหรอ
มีอะไรเหรอเพิ่งมาไปห้องน้ำมา
น่าจะมี
ใส่ปะ
สองเพราะพี่ฟ้าน่าจะมาทัน
ก็ดู
โอเคงั้นก็พวกพี่ก็ไม่ต้องแทน
ผมเล่นระดับแป๊บนึง
เดี๋ยวต้องดูน้องๆสำรองด้วย
ไม่เอาชุดที่แบบว่าต้องเอาไว้แข่งอะที่แบบได้ตั๋วแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวได้ตรวจแล้วผมน่าจะประกาศรับ
เปลี่ยนอีกเหรอ
มันหาไม่ยากถ้ามันแค่เข้ามา
น่าจะรับ
เราไม่ได้เข้ามาช่วงเซิร์ฟมันแตกไงถ้าเข้ามาช่วงเซิร์ฟแตกไปนี่มีของทุกอย่างละ
ซ้อมไม่ถ้าน้องจะลองจะซ้อมมันซ้อมได้แต่ว่า วันนี้ถ้าวันไหวว่ามันอยู่ผมอยากซ้อมให้น้องนะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้พวกเราไม่อยู่ครบหรอกพี่หมายถึงว่าจะซ้อมให้น้องคือเราจะไปเล่นเล่นกับน้องไหมคือแบบว่าเราจะไปอยู่ที่
เราอยู่ทีมตรงข้ามไม่เราอยู่ทีมตรงข้ามซ้อมน้อง
มันไม่น่ามีใครอยู่นะพี่
ถ้าซ้อมให้น้อง
น่าจะมีแค่สองแก๊งนะ
ซ้อมให้น้องแต่น้องตามแผนไม่ทันเฮ้ยมาดิ
น่าจะมีแค่สองอย่างพี่เอา
บางพี่เล่นหลุมเป็นหลักเล่นหลุมเป็นหลักคนมึงน้อยเล่นหลุมเป็นหลักแกล้งล่อๆแกล้งล่อๆถอยกลับมาเล่นหลุมเชื่อกูแกล้งล่อๆให้เขาเอ้ยทำเหมือนว่ามึงล้มอ่ะแล้วเขาเดินมาปิดมึงแล้วเล่นหลุมเป็นหลัก
เล่นดีกว่า
วิยูดันวิยูดันอีกดันอีกดันอีก
ผมลองไงพี่
แล้วมากินนะแล้วมากินนะ
ที่เล่นดันมาดันมาวิยูพี่โดนซ้ำนะ
โดนซ้ำโดนซ้
แก้ขวาหน่อยแก้ขวาให้พี่หน่อยแก้ปืนขวาให้พี่หน่อย
หลุมสองให้หลุมสองให้หลุมสอง
ทำไมหน่อย
พี่โดนซ้ำพี่โดนซ้ำยิงหน่อย
ได้สองนัดหรือสามนัด
ดันมาดันมาอีกวิยูดันมาอีกดันมาอ้อมอ้อมอ้อมเขา
ลง
ดูไว้เล่นแค่โซนที่คุยกันเล่นแค่โซนที่คุยกันเล่นแค่โซนที่คุยกันโซนคุยกันพอไว้
เขาอยู่ในร่องหนึ่งนะ
วิยูดันอ้อมมา
ตาย
สองเลยเฮียโทษสองทะลุข้างหลังมากับกูนะ
ไปอุ้มอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ว่าพี่ติ๊บ
เอาพี่โทหน่อยพี่โทหน่อย
วิยูมองเพื่อนนะ
เดี๋ยวไว้ดึงหนึ่งเพื่อไปเล่นโซนที่คุยกันพอ
แก้ปืนให้
เป็นปืนก่อนได้นะปืนสี่
เล่นมีดได้เยอะใครมีมีดเห็นมีดเลยเล่นมีดเลยวิยูใครมีมีดเล่นมีดเลย
ไม่เป็นลุก
วิยูใครมีมีดเล่นมีด
ปืนลองโดนลวงนะดูไว้
ต้องเอาตัวรอดนะ คนเราน้อยอ่ะเฮ้ยขาดบอลคนนึงเข้าบอลหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนด้วย
จะไปล้วงพี่นะ
พี่ดึงมาอยู่พี่ดึงมาอยู่ในหลุมเล่นเลยพี่ดึงระยะให้อยู่
ผมชูแล้วผมชูแล้ว
ไปค่อยๆเล่นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนปืนมาแก้
ทำลากมาให้มันสุดแล้ว
ในหลุมตายหมดในหลุมตายเยอะ
ค่อยๆไปนี่ได้ไหมพี่ในหลุมเขาตายหมดแล้วอ่ะ
ในหลุมตายเยอะ
ได้หลุมได้หลุมได้หลุมข้างแล้วผมยิง
ชูเพื่อนด้วยนะวิยู
ดูไว้ดูไว้ค่อยเคลื่อนได้ไหม
ปืนพี่ไล่เคลียร์ปืนข้างบนให้อยู่ล้อม
พี่ชูเราเล่นพี่ชูเราเล่นพี่ชูเราเล่นพี่ชูแล้ว
พี่เฉิน
กดหนึ่งล้อม
ผมอยู่
กดใช่ปะ
ยิงโดนยิง
กดได้ปะกดให้หน่อยนะ
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยวิดีโอรีเพื่อนหน่อย
ผมอยู่หลุมขวา
เปิดกดกลางได้ไหมไม่ได้
ข้างหลัง
กลางให้หมดเลย
กดกลางหมดแล้ว
เพื่อนขัดไม้เพื่อนหน่อยขัดไม้เพื่อนหน่อยวิดีโอขัดไม้เพื่อน
พี่เฉินตาย
ขึ้นไปชุบแป๊บนึงเด็ก
เอาพี่เฉินหน่อยได้ปะเอาพี่เฉินหน่อยได้ปะยิงให้ยิงให้ยิงให้ซ้ำซ้ำซ้ำ
ปืนตายหมดปืนข้างนอกตายหมด
เพื่อนตายอีกเพื่อนตายอีก
นะพี่โด
เบบี้ชุบพี่เครื่องบนเครื่องบนโทษครับขอโทษครับ
พี่โทษ
ล้วงอ่ะพี่โดผมโดนยิงอยู่นะ
ขอชุบอยู่ผมชุบอยู่ขอคน
ตายเลยตายนะไม่ตาย
ไม่โดน
วิจูวิจูเอาเพื่อนมาอีก ช่วยเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
พี่ยิงด้วยเนาะ
ขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง
ตรงกลางได้นะยิงตรงกลางได้ยิงตรงกลางได้หลัง
แก้ปืนแก้ปืนหน่อย
ขอคนหนึ่ง
พี่เปลี่ยน
ใครให้พี่ขั้นหน่อย
พี่เปลี่ยน
ใครเล่นตรงนี้ขั้นหน่อย
หัวฟ้ายังไม่ตายนะพี่โจ
อีกแกอยู่
เขาอยู่
โอกาสซ้ำไปซ้ำไปไม่โดนพี่ไม่โดนพี่ซ้
พี่เฉินไปตีโดนซ้
ขั้นหน่อย
ยิงดิยิงหน่อยยิงหน่อยเห็นป่ะพี่
ยิงให้เรายิง
คนนะต้องหกสองคนนะ
ไม่ต้อง
ไอออนตายปะ
เพื่อนโดนเคลียร์ทีละฝั่ง
เพื่อนไปในหลุมนี้
แก้หน่อยแก้หน่อยพี่แก้หน่อย
เฮ้ยปืนพี่โดนปืนเขายิงมันปืนสี่น้อยมากนะเล่นระยะได้นะ
ไปเข้า
วิจูเขาแก้ทีละโซนทีละโซน
กลับมานี่ออนกลับมา
กันให้พี่ติ๊บ
เพื่อนตายเพื่อนตายหาเพื่อนหน่อย
เขาชุบหลุมสามเขาชุบหลุมสาม
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
เปลี่ยนไหม
ได้พี่ได้
ไปตามบน
พี่เล่นให้ลงเอาให้หมดเลย
ยิงปืนได้ป่ะบนโซนสามเห็นป่ะ
พี่ขันให้
เอ้ยดูไว้กลับไปเล่นโซนเดียวกันได้ไหม
ยิงไม้ให้หน่อย
กลับมาโซนเดียวกันได้ไหม
กลับโซนสองนะฮัลโหลคนอยู่โซนสามอ่ะกลับไปโซนสองดิ
ฝั่งเพื่อนพี่โทพี่โท
กลับมาโซนเดียวกันหน่อยกลับมาโซนเดียวกันหน่อยกลับมาโซนสองหน่อย
พี่กลับมาเล่นด้วยกัน
ช่วยไหมแล้วพี่ช่วยไหมแล้ววิจูมาเล่นมาเล่นมาเล่นข้างบนวิจูมาเล่นข้างบน ใครไม่เห็นวงมาเล่นข้างบน
ตายแน่เลยวะเฮีย
พี่โทตายนะ
ว่า
ปืนพี่ ปืน
รู้อยู่แล้วเนี่ยตัวแม่งเด้งออกมาไม่น่าฝืน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งอย่าแย่งไม่ปิดอย่าแย่งไม่ปิดปืน
เที่ยหลังเข้าครับ
อุ้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไม่ได้ปรับข้างเมาไว้อะดิอุ้มยากเลยต้องกด F9 แล้ว
วงดูวง
แม่งกด F9 ไม่ได้
ชุบแล้วเล่นไปเลยเล่นไปเลย
นะตรงนี้สับได้นะเหลือน้อยแล้วสับได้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 
คุยกันเยอะๆหนูคุยกันเยอะๆเด็ก
ชุบพี่เพชร
ตาย
ๆเยอะๆระวังเพื่อนคุยกันเยอะๆมันแรงนะ
วิจูวงบางนะดูดีๆนะ
อย่ายิงอย่ายิงเยอะพี่อย่ายิงเยอะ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 
ดูไว้ดูไว้
แม็กตายนะ
การมี
แม็กเด้งดิแม็ก
ดึงเพื่อนดิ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 
วงบางนะดูดีๆนะ
ดูเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
แต่
วิจูเขาวงได้ปะ
เพื่อนชุบเพื่อนให้หมดดิ
วงแรงนะวงแรง
ดึงเพื่อนหมดดึงเพื่อนหมด
เคลียร์นอกวงแล้วค่อยดันเข้าไปนะ
ออกมามาชุบนอกวง
พี่วอนข้างหลังพี่วอนโซนสี่
ระวังระวังมีดปืนระวังมีดปืนระวังมีด
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยฝั่ง
วงแรงจัดเลย
พี่จะตายพี่หายไปเจอรอบนึง
พี่เสียดายหน่อยพี่
เฮ้ยเรียนตาย
เขาวอลหน่อยด้วยเขาวอลหน่อย
รีเพื่อนหน่อยดิ
ชุบเลยเนาะ
รีเพื่อนก็หน่อยรีเพื่อนก็หน่อยอย่าข้ามศพเพื่อนวิจู รีเพื่อนก็หน่อยรีเพื่อนก็หน่อย
เปลี่ยนปืนให้
กลับมาเล่นโซนนี้หน่อยเดี๋ยวไว้กลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาโซนนี้หน่อยกลับมาเล่นโซนนี้หน่อย
รีเพื่อนนะ
อยู่เพื่อนตาย
อะไรวะเออยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
เด้งแปลเพื่อนไกลๆได้
ลองปืน
ชุบได้เลยเด้งเดี๋ยวยิงให้
ยิงจากหลุมทิพย์คือจุดที่ safe ที่สุดเชื่อกู ยิงจากหลุมใช่ใช่มึงต้องเล่นอ่ะเชื่อกูอย่างกับ safe ว่ะ
วิจูไม่ต้อง
กูชุบไปเลยก็ได้
ตัดให้นม
สวยพี่ผมไปเอา
โดโดเอ้ยนั่นนี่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 
โซนนี้หน่อยโซนนี้หน่อยมาโซนนี้หน่อย
เดี๋ยวหลังเข้า
หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนด้วย
ให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้เพื่อนหน่อย
เอาพี่โทหน่อยพี่โทตายนะ
ไปดูในโซนเหนือ
เอ้ยโทษครับพี่
ยัดเดี๋ยวก็ตายพี่ยัดเลยยัดเลย
ยิงแล้วพี่ พี่ตายพี่ตายนะ
ผมตายเข้าวงนะ
วันตายวันตายวันตาย รีเพื่อนหน่อย
ก็ตาย
รีเพื่อน
เดี๋ยวไปพี่โทเกิดพี่
ไว้กลางหน่อย
ชุบพี่ตาย
ไว้
ตาย
เอาเน่งดิเอาเน่งได้ปะ
เฮ้ย
วิจูค่อยๆเล่นเด้อ ปืนระวังด้วยวงแคบแล้ววิจู
โดนฟีดเฉยๆนะ
เดี๋ยวพี่
มากเลยอ่ะ
จะเดินแล้วไปเดี๋ยวพี่ให้
ดูไว้ดึงเพื่อนหน่อยเล่นเพื่อน
ติ๊บพี่เฉินระวังพี่
วิจูคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
เพื่อนตาย
เพื่อนด้วย
ลิลลี่ลงเลยลิลลี่ลง
รถปืนรถปืนหน่อย
ยิงเพื่อนตรงวงหน่อยยิงเพื่อนตรงวงหน่อยเพื่อนโดนนะ
เกิดแน่น้องชาย เพื่อนก่อนนะ
วิยูรีเพื่อนหน่อยวิยูรีเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนก่อนนะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยได้ปะ
ด้วย
เออชุบไม่ติด
กลางตรงกลาง
ฮัลโหลยินยินหน่อยยินยินยิน
มาชุบพี่หนุ่มให้หน่อยนะมาชุบพี่หนุ่มให้หน่อยพี่
ดูเพื่อนหน่อยนะวิจูดูเพื่อนหน่อยวิจูดูเพื่อนหน่อย
ขอบวงขอบวง
มาชุบพี่หนุ่มให้ต่อยให้หน่อยเดี๋ยวยิงให้
แล้วชุบแล้วเอาหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินเอามิเวอร์
พูดไม่ค่อยติดเลย
วิจูดูเพื่อนเยอะๆดูเพื่อนเยอะๆครับวิจูดูเพื่อนเยอะ
กันหน่อยพี่กันหน่อยกันหน่อยพี่เหมยพี่เหมย
ชุบตรงกลางกล่องเยอะ
พี่ลิลลี่สวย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 
วิจูดูเพื่อนเยอะนะเล่นมีดด้วยเล่นมีดกันด้วยใครมีมีด
แล้วพี่คือแล้วคือแล้วเล่นมีดเปลี่ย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 นมีด
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
พี่ให้พี่ให้
เขาวอได้ปะเขาวอได้ปะ ขอไม่นึงเนาะ
กันหน่อยกันหน่อยขอบคุณขอบคุณครับคุณ
แรงนะวงแรงนะดูวงไหน
ระวังวงนะระวังวงนะดูเพื่อน
มีปืนอยู่ข้างนอกนะมีปืนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งนะ
พี่ช่วยให้กดเล่น
โอ้ยไม่มี
วิจูเล่นมีดเล่นมีดเยอะเล่น
เกาะไม่ได้เปิด มีเวลาได้เปิดเกาะเลย
ดูเพื่อนเยอะนะ
ตาไม่ตรง
ปั๊มยาเยอะแล้วลูก
อย่าน้อยอย่าแยกกันเล่นอย่าแยกกันเล่นวิยูไว้ใจเพื่อนหน่อยอย่าแยกกันเล่นอย่าแยกกันเล่น
แรงระวัง
คุยกันไม่คุยกันไม่คุยกัน
ตายพี่ไม่ตาย
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยอย่าแยกกันเล่น
เพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เล่นมีดเยอะๆพี่
เขามีปืนข้างนอกนะ
เล่นมีดเยอะเล่นมีด
ขอโทษครับขอโทษนะครับพี่ชาย
เขายิงอยู่ข้างนอกนะสองคน
แล้วยิงกดได้นะ
ใครมีปืนสี่ยิงกดไปเลยยิงสู้เลยใครมีปืนสี่ยิงสู้เลย
หาเพื่อนด้วยเนาะหาเพื่อนด้วยนะวิยู
อุ้มเขาพี่ขอโทษเขาด้วยนะ
วิยูเข้าวอลหน่อยหาเพื่อนเข้าวอลหน่อยเพื่อนเพื่อนน่าจะหายเข้าวอลหน่อย
เช็คหน่อย recheck เพื่อน
ใครมีปืนเปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนยิงกดคนที่อยู่ข้างนอกหน่อย
ล้มแล้วล้มแล้วล้ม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 
ใจเย็นใจเย็น
ระวังวงนะวงแรงนะวงแรงนะวงแรงนะเดียว
ฟังนะระวัง
วงแรงนะไม่ผมเสียระวังระวัง
ค่อยๆเล่นนะ
เร็วระวังนะเร็วระวังนะ
ระยะพี่ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเหมือนกันอะ
เธอระวังเธอระวังระวัง
ระวังวงเด้อ
ตรงนี้ถึงตรงนี้ถึง
โอเคโอเค
พี่เจ็ดมายังครับพี่เจ็ดนะ
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวออกมาจากดอกครับ
ฮะ
กำลังมาครับกำลังมา
17 ลูกมันตายบ่อยจนเบื่อ ตายจนท้อพี่เกียจกู้
แต่แม็กไปดิ
พี่ครับ
ว่าไงครับ
เอออยู่รออยู่พี่
พีเอ็มไปกันบ้างนะพี่
พี่มีอะไรเซนโตไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยมีใครพอจะมีบ้าง
มีคนอ่ะ
เอางั้นขึ้นรถมาดิ
ไปตามอีกสองไปตามอีกสอง
โอ้บ้านไม่ขาดสองนะมีใครไปไหมมีมันไปปะ
ไปบ้านหรือปะเปิดปะ
ไปขึ้นมา
ตีก็ผัด
โอ๊บ